เปิดภาพล่าสุดน้องไซลาสหล่อแย่งซีนที่ไต้หวัน ที่มาของใบหน้าฟ้าประทาน เปิดภาพล่าสุดน้องไซลาส ลูกชาย ดิวอริสรา หล่อแย่งซีนที่ไต้หวัน อยู่กันแบบยาวๆเลยสำหรับการบินไปไต้หวันครั้งนี้ของคุณแม่สุดสวย ดิวอริสรา กับสามีเซบาสเตียนลี พร้อมกับกระเตงลูกชายตัวน้อย น้องไซลาส ไปด้วย แต่แฟนๆ ก็ได้เห็นภาพอยู่เรื่อยๆ ในโซเชียลเรียกว่าพอคลายความคิดถึงซุปตาตัวน้อยอย่าง น้องไซลาส ไปได้บ้างล่าสุด ดิวอริสรา เพิ่งจะโพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่น สามคนพ่อแม่ลูกพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า Happiness is this และภาพแต่ละช็อตนั้นก็ละมุนมากคุณพ่อกับลูกชายเหมือนกันมาก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทั้งรักทั้งเห่อมากแค่ไหน ก็ความน่ารักของน้องไซลาส ที่พุ่งทะลุเฟรมออกมาเลยหน้าตาจิ้มลิ้มมากมีแต่คนชมเพราะคำว่าน่ารัก และหล่อเต็มไปหมดเลยเช่นหล่อจังเลยลูกกก อนาคตพระเอกแถวหน้า หล่อที่สุดเลยครับ น่ารักกกกกกต้าวก้อนนนน่ารักมากกกกกน้อนนนเทวดาน้อยยยน้องน่ารักมาก ดวงตาและแววตาน้องเหมือนคุณพ่อมากๆ หล่อมากครับต้าวไซลาส ตาน้องสวยมากกกกเลยค่ะ หล่อไม่ไหวลูกเอ้ยยอยิ้มเบาๆมุมปากแต่มีพลังมาก หล่อจังครับเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยทีเดียวแถมมีน้องไซลาส เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของทั้งคู่อีกด้วย และเมื่อไม่นานมานี้คุณแม่คนสวย ดิว อริสราทองบริสุทธิ์ ได้โพสต์คลิปวิดีโออวดโมเมนต์ความประทับใจผ่านอินสตาแกรมดูอริสรา ซึ่งเผยให้เห็นพัฒนาการสมวัยของน้องไซลาส ในตอนที่ได้รับประทานอาหารบดเป็นครั้งแรก ในชีวิตพร้อมระบุแคปชั่น ครั้งแรกของเต้าก้อนไซลาสสอด ในการกินอาหารมื้อแรก ลูกรักเหมือนหิวอยากกินมานานแล้ววอวอซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกจากน้องไซลาส จะทำเอา คุณแม่ดิว และกองเชียร์ภายในครอบครัวพากันตื่นเต้นไปกับช่วงเวลาสุดพิเศษดังกล่าว และลีลาการรับประทานที่ชวนให้ร้องว้าวเบอร์สุดแล้ว ทางฝั่งของแฟนคลับที่เข้ามาชมคลิปก็ยังพากันคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูส่งตรงไปถึงซุปตาตัวน้อยกันอย่างคึกคักเช่นกันไม่ว่าจะเป็นกินเก่งมากลูกกกกโอ้ยน่ารักกกกรักจังเลย ตาโตมากหน้าฟัด อร่อยไหมครับ เจอหนูแล้วใจฟูทุกทีและอีกมากมายเรียกได้ว่าตอนนี้น้องไซลาส ลูกชายที่เป็นแก้วตาดวงใจของดิวอริสรา กับสามีเซบาสเตียนลี กลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศไปแล้วก็แม่ดิว ขยันอัปเดตความน่ารักให้ชมกันรัวๆวันต่อวันขนาดนี้ ใครจะอดใจไหวถึงแม้ตอนนี้ทั้งครอบครัวจะไม่ได้อยู่ไทย แต่อยู่ที่ไต้หวันบ้านสามีแต่แม่ดิว ก็ขยันอัปเดตความน่ารักของลูกชายอยู่เสมอๆดูเหมือนว่าความน่ารักของน้องไซลาส จะเพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีกยิ่งโตยิ่งหล่อน่ารักน่าชัง แถมโป๊ท่าเก่งเหมือนคุณแม่ซะด้วยงานนี้พี่ป้าน้าอาพากันหลงจนหัวปักหัวปั๊มแล้วลูกน้องขยันยิ้มขนาดนี้จะไม่ให้หลงยังไงไหว ตอนเด็กยังน่ารักตาแป๋วขนาดนี้โตมาต้องหล่อมาก แน่ๆเลยหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แซวคุณแม่เตรียมมุงลุงลูกายได้เลยอนาคตพระเอกดังอย่างแน่นอนสำหรับน้องไซลาส